สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรู้ทันโควิด สิบเก้า ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณแววอัญชันพัฒนาประเทศ
ค่ะ
และก็ดิฉันปาล์มสุปวีแก้วไทยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีน้องปาล์มนะคะนี่พบเจอกับเราสองสาวมาทำหน้าที่นะคะยังไงซะเราก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
สวัสดีค่ะ อืม
สิบเก้า เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์นี้แหละ
ใช่ ค่ะ
นะแม้ว่า จะมีสัญญาณที่ดีออกมาจากตัวเลขที่แถลงอย่างเป็นทางการทุกวันทุกวันเนาะอืม
อืม ใช่ก็ตัวเลขต่ำสิบมาหลายวันแล้วนะ
ค่ะวันนี้ก็ตามอีกด้วย
โอ้
นะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องราวดีๆให้ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้เห็นว่าได้เห็นน้ำอกน้ำใจจากคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็น
อืม
พระเอกใจพระที่เคยลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์ต่างๆมาโดยตลอดวันนี้เขาก็ลงพื้นที่ด้วย
อืม อ่าอย่าง เช่นน้ำท่วมที่เขาไปใช่ไหมโอ้โหเขาเขาช่วยหลายอย่างเลยนะคะ
อืม ลุยมากนะคะคุณบินนั่นเองนะแล้วก็มี
ลุยมาก อืม ค่ะ
วันนี้มีชีวิตของคุณลุงด้วยนะคะคุณลุง
คุณลุงคนนึงค่ะเขาก็นะนำเงินก้อนสุดท้ายต้องไปดูว่าเท่าไหร่นำเงินก้อนสุดท้ายที่เป็นแบงก์อายุกว่าห้าสิบปีค่ะพี่แววไม่รู้ว่าหลายคนทันหรือเปล่านะ
อืม อืม เงินเก่า
เงินเก่าห้าสิบ
เก่ามาก
เพื่อที่จะไปแลกที่โรงรับจำนำ
ค่ะ
นำเงินนั้นมารักษาตัวเองป่วย นะ
แต่เห็นว่ามีการช่วยเหลือ
ใช่ต้องไปดู
นะจากเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะคุณผู้ชมที่มาติดตามเราอยู่นะคะทักทายเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะก็สามารถติดตามเราได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ที่ทั้ง
นะ
YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะ YouTube Matichontv ข่าวสดทีวีแล้วก็ Facebook ข่าวสดค่ะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ด้วย
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ก็ทยอยมากันเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณชานนท์สวัสดีค่ะทักทายเรามานะคะคุณชนกจากสวีเดนไกลเลยนะคะติดตามเราอยู่ด้วยค่ะคุณแมวเหมียวบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันใช่แล้วค่ะเดี๋ยวอีกไม่นานเนาะเพราะว่าวันนี้ก็มีข่าวดีด้วยนะ
สวัสดีค่ะ อืม ค่ะ อืม
จากการประเมินของสิงคโปร์ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยมีกรอบของ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นเห็นว่าจะจบภายในปีนี้ด้วยเรามีข้อมูลด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะผลจากคนไทยช่วยกันนะกันลดความเสี่ยงนะคะในการระบาดของโควิด สิบเก้า จนทำให้ตอนนี้ล่าสุดผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยวันนี้นายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธินโฆษก ศบคเปิดเผยสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประจำว่าประจำวันนี้นะคะว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เก้ารายค่ะ ตัวเดียวติดต่อกันสามวันแล้วนะคะ
โอ้เลขหลักเดียว ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมผู้ป่วยสะสม สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยหายกลับบ้านได้รายใหม่ สิบสาม รายค่ะ รวมกลับบ้านได้สะสม สองพันหกร้อยหกสิบห้า ราย เหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพียงแค่ สองร้อยสิบเก้า รายเท่านั้น วันนี้ข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องก็คือไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มค่ะ ตอนนี้ตัวเลขก็เลยเท่าเดิมนะคะ ผู้เสียชีวิตสะสม ห้าสิบสี่ รายค่ะ โดยผู้ป่วยใหม่ เก้า รายนั้นเป็นผู้ป่วยที่เกิดจากการสัมผัสผู้ป่วยเดิม หก คน เป็นคนกรุงเทพมหานคร สาม คน ภูเก็ต สาม คน ซึ่งติดเชื้อในบ้านเดียวกันค่ะ แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ด้วย สอง คน ผลจากตัวเลขดังกล่าวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเกิดจากคนไทยช่วยกันลดความเสี่ยงในการระบาดจนทำให้ผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะที่ต้องรีบมาบอกเล่าเลยนะเผื่อว่าจะทำให้หลายคนรู้สึกสบายใจมากขึ้นเนาะใจชื้นขึ้นมา
ค่ะ ใจชื้นขึ้น ค่ะ
กับการประเมินสถานการณ์ว่าโควิด สิบเก้า นั้นจะไปจบลงเมื่อไหร่ค่ะโดยห้องทดลองของมหาวิทยาลัยสิงคโปร์ประเมินว่าทั่วโลก
อืม ค่ะ
โควิด สิบเก้า จะสิ้นสุดเดือนธันวาคมปีนี้
ปีนี้
ส่วนไทยสิ้นสุดระบาด สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ โดยข้อมูลจากห้องทดลองจากสถาบัน Data Driven Innovation หรือว่า ดี ดี ไอ ของมหาวิทยาลัยสิงคโปร์ที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก เขาบอกแบบนี้ค่ะว่า ทั่วโลกนี้นะคะจะสิ้นสุดวงจรชีวิตของไวรัสร้ายลงในเดือนธันวาคมนี้ พร้อมกับคาดการณ์การระบาดในหลายประเทศว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ส่วนของไทยนั้นคาดว่าจะสิ้นสุดการระบาดในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ การคาดการณ์ของ ดี ดี ไอ ดูจากการขับเคลื่อนต่างๆนะคะ เช่นการเติบโตของจำนวนประชากร เทคโนโลยี การติดเชื้อ พร้อมกับใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ค่ะ รวมกับโมเดลของตรรกวิทยา มาอธิบายถึงปรากฏการณ์วงจรชีวิต และก็โมเดล เอส ไอ อาร์ ที่จำลองการกระจายตัวของโรคด้วย จากข้อมูลเหล่านี้แหละค่ะที่ ดี ดี ไอ เขาก็บอกว่าจีนเนี่ยซึ่งเป็นต้นตอของโควิด สิบเก้า จะปลอดจากเชื้อในวันที่ เก้า เมษายน สิงคโปร์จะปลอดจากเชื้อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ประเทศไทยที่บอกไป สิบเอ็ด มิถุนายน อินโดนีเซีย ยี่สิบเก้า สิงหาคม ฟิลิปปินส์ เจ็ด กรกฎาคม เวียดนาม สาม พฤษภาคม มาเลเซีย เจ็ด พฤษภาคม ส่วนสหรัฐนะคะ นานหน่อยวันที่ สอง กันยายน สเปน สอง สิงหาคม อิตาลี สามสิบ สิงหาคม และอิหร่าน ยี่สิบสี่ ตุลาคม ทั้งหมดนี้จะจบภายในปีนี้แหละค่ะ
ค่ะ
นะเป็นข่าวดีเลย
โอ้ใจชื้นนะ
ถ้าเป็นไปตามนี้นะ
ถ้าเป็นไปตามนี้นะแต่ว่าจะเหลื่อมเดือนกันใช่ไหมของแต่ละประเทศ
ค่ะ อืม อืม
โอ้น่าสนใจ
ใช่
ส่วนที่กรุงเทพมหานครค่ะพี่แววคะที่เมื่อวานปั๊มได้บอกว่า
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวลือ ไม่ใช่ข่าวลือข่าวที่ทุกคนพูดกันเนี่ยแหละว่าจะเตรียมปลดล็อกใช่ไหมแปดสถานที่ล่าสุดวันนี้ค่ะ
อืม
กรุงเทพมหานครนะคะ เตรียมที่จะปลดล็อก แปด สถานที่ให้เปิดได้ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขแล้วถ้าร้านใดสถานที่ใดนะคะ
อืม
ไม่ทำเนี่ยก็มีการจะสั่งปิดทันทีเลย
เอาปิดเลยค่ะ
ใช่ต้องทำตามนะคะ วันนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะคะโฆษกกรุงเทพมหานครก็ได้แถลงค่ะหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครว่าคณะกรรมการค่ะเห็นชอบในหลักการให้ผ่อนปรนแปดสถานที่นะคะโดยทั้งแปดสถานที่ก็จะสามารถเปิดได้แบบมีเงื่อนไขส่วนจะเปิดได้วันใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลค่ะว่าจะเริ่มต้นวันใดแต่ว่าในเรื่องมาตรการปิดสถานที่อื่นๆเนี่ยนะคะก็จะยังมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะสำหรับร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นี่นะคะโอ้หลายคนชอบไปทานนะคะก็จะห้ามทำเองห้ามหยิบเองนะคะต้องสั่งให้พนักงานเนี่ยมาเสิร์ฟให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนห้างสรรพสินค้ายังไม่อนุญาตให้เปิดนะคะ สำหรับ แปด ประเภทสถานที่ที่สามารถเปิดได้แต่ว่าต้องทำตามมาตรการที่กำหนดนะคะมีอะไรบ้างหนึ่ง ร้านอาหารค่ะนั่งทานที่ร้านได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมีการจัดโต๊ะให้นั่งห่างกัน
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เมตรและก็ห้ามมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เปิดตามเวลาพกฉุกเฉินด้วยนะสอง
อ่าไม่ได้ ค่ะ
ตลาดและตลาดนัดโอ้โหนี่ตอนนี้ทุกคนใจชื้นเลยซื้อทำมาทำครัวกันนะคะช่วง work from home
อ๋อ เนาะ อื ม
เขาบอกว่าให้ขายสินค้าได้ทุกประเภท สาม สถานที่ออกกำลังกายรวมถึงศูนย์กีฬาและก็ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครค่ะก็ให้เปิดได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นประเภทที่มีระยะห่างกันคือไม่ใกล้ชิดกันนั่นเองเช่นเดินวิ่งสนามแบดมินตันเทนนิสแล้วก็ไม่อนุญาตกีฬาประเภททีม
อืม
สี่ ค่ะสวนสาธารณะก็ให้เข้าไปออกกำลังกายได้ค่ะพักผ่อนได้แต่ว่าห้ามจับกลุ่มสังสรรค์ ห้า ร้านตัดผมร้านเสริมสวยโอ้โหตอนนี้หลายคนผมยาวแล้วนะ
ผมยาวรวบได้แล้วนะคะคุณผู้ชายเนี่ยเนาะโอ้ลำบากเลยค่ะ
ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะแต่เขา อืม ใช่ซึ่งเขาอนุญาตให้เปิดได้แต่ว่าอนุญาตเฉพาะตัดสระไดร์เท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องหยุดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกๆสองชั่วโมงให้บริการรับจองคิวค่ะก่อนที่จะไปเข้ารับบริการนะคะไม่ให้นั่งรอในร้านส่วนช่างก็ต้องมีการป้องกันโดยการใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าเฟซชิลด์ด้วยหก
ค่ะ
ร้านตัดขนสัตว์แล้วก็คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ก็สามารถที่จะนำสัตว์เข้าร้านได้หนึ่งคนต่อหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องหยุดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกๆสองชั่วโมง เจ็ด โรงพยาบาลคลินิกและสถานพยาบาลโอ้อันนี้ก็นะแบบหลายๆคนก็รอใช่ไหมใกล้บ้านอย่างเงี้ยเกิดเจ็บป่วยอันนี้เขาก็จะเปิดให้ได้
อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็แปดสนามกอล์ฟแล้วก็สนามฝึกซ้อมค่ะซึ่งทั้งแปดประเภทสถานที่นะคะต้องมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดหากไม่ปฏิบัติตามค่ะก็จะสั่งปิดทันที
อืมนะก็
ยืนยันแล้วว่าเตรียมจะปลดล็อกแปดสถานที่นี้จริงๆแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยต้องรอต่อไปนะ
ปลดล็อก ค่ะรอใครรอนายกรัฐมนตรีนี้แหละค่ะเพราะว่า
ใช่รอรัฐบาลค่ะ
ใน ตำแหน่งของผอ.ศบคนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็รอเหมือนกันนะเกี่ยวกับการงด
อืม รออะไรคะ
จำหน่ายสุรา
อืม โอ้โหเป็นประเด็นถกเถียงหลายคนพูดถึงว่าจะยังไงเตรียมจะไปซื้อแล้วเนี่ย
ว่าจะยังไง ใช่ เพราะมีช่องโหว่อยู่สองวันนะคะน้องปาล์มคะคือวันที่หนึ่งวันที่สองแต่เห็นว่าจะมีเงื่อนไขออกมาประกาศให้ใช้อย่างต่อเนื่องคืออุดช่องโหว่นะ
ใช่ ค่ะอืม ค่ะ อืม โอ้ไม่ได้แล้วนะวันนั้น
เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โควิด สิบเก้า คุณผู้ชมคะยังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนทั่วๆไปนี่แหละค่ะแม้ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อจะลดลงแต่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นส่งผลเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
ปากท้องของชาวบ้านนะคะอย่างเราๆเนี่ยเรามีบ้าน
ค่ะ
มีงานทำมีเงินเดือนนะหรือว่ามีความเดือดร้อนที่ไม่มีภาระอะไรเยอะอะแต่สำหรับคนที่เร่ร่อนไม่มีบ้านเนี่ยเขาได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลยนะคะ
อืม ค่ะใช่
และตอนนี้ก็เหมือนว่าเอ๊ะมองซ้ายมองขวาจะพึ่งใครดี
อืมใช่นะ
เนาะ ล่าสุดนี้ค่ะพระเอกใจบุญของเรานะคะก็หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ด้วยแล้วนะคะเขาได้ประกาศเลยนะว่าให้โทรมาที่มูลนิธิกตัญญูค่ะสำหรับคนที่เดือดร้อนทิ้งเบอร์ทิ้งเลขบัญชีไว้ด้วยนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะโอนเงินเข้าให้แต่ว่าต้องเป็นผู้ที่เดือดร้อนจริงๆซึ่งคนที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นั่นเองค่ะพระเอกใจพระของเรานะคะนะเขาก็ไลฟ์ไปด้วยผ่านทาง
ค่ะ
Facebook ขณะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านริมทางรถไฟค่ะเข้าไปแจกเงินไปเจอครอบครัวคนเร่ร่อนที่เขานอนใต้ทางด่วนมีทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะคะผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่าไม่มีงานทำก็ต้องอยู่กันแบบนี้และนี่ก็เป็นชุมชนแออัดแห่งหนึ่งนะคะก็เดินเข้าไปทักทายแล้วก็แจกเงินด้วยไปประเมินกันด้วยสายตาเลยนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่ลำบากยังไงบ้างคุณบินบอกว่ากลุ่มคนเขาใช้คำนี้นะ
ค่ะ
ไม่มีแม้ที่ซุกหัวนอนตัวเองก็ช่วยหมดค่ะ
อืม
ขอให้อยู่ในที่ที่ประจำของตัวเองซึ่งไม่ใช่บ้าน เรียกภาษาชาวบ้านว่าที่ซุกหัวนอนนั่นแหละอย่าออกมารวมตัวกันเพื่อทำให้บรรยากาศเสี่ยงต่อการติดโรคเดี๋ยวเขาจะเข้าไปหาเองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะเงินมาจากไหน เงินที่เอามาแจกชาวบ้านก็เป็นเงินส่วนตัวของคุณบินนี่แหละค่ะเขาเอามาแจกแจกให้ตามความเดือดร้อนนะคะเดือดร้อนน้อยก็เอาไปห้าร้อยบาทไปจนถึงเดือดร้อนมากก็ สองพัน บาทค่ะนอกจากนี้ก็ยังประสานไปยังมูลนิธิร่วมกตัญญูที่มีเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยให้คอยรับความช่วยเหลือจากสายที่โทรเข้ามาบอกเล่าความเดือดร้อนพร้อมกับให้ระบุเลขที่บัญชีทิ้งไว้ด้วยนะเดือดร้อนมานะคะทิ้งเบอร์ทิ้งเลขที่บัญชีแล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับพูดคุยกันแล้วก็โอนเงินไปให้ค่ะซึ่งขณะนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้เดือดร้อนแล้วใครตกงานภาระเยอะเครียด นะอย่าคิดสั้นนะคะโทรไปเลยแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะไปที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม อีกทีนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม ค่ะนี่คุณบินแล้วก็ทางเครือข่ายเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
อืม
แต่ก็ต้องพูดคุยกันก่อนประเมินกันก่อน
ค่ะ อืม
เขาบอกแล้วนะว่าช่วยหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใคร
ค่ะ
เดือดร้อนกันหมดก็ต้องช่วยกันค่ะ
อืม ค่ะเป็นฮีโร่ทุกโอกาสจริงๆนะคุณบินน่าชื่นชมค่ะ
อืม
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะพี่แววคะที่เกินไปมีคุณตาอายุเจ็ดสิบปีคือคุณตาคนนี้เขาก็มีเงินเก็บนะเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นแต่ว่าในช่วงโควิดแบบนี้
ค่ะ
เขาก็เกิดอาการเจ็บป่วยเขาก็เลยเอาเงินเนี่ยนะคะคุณตาเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยก้อนสุดท้ายเนี่ยนะคะนำมาที่โรงรับจำนำที่จังหวัดเลยซึ่งก็คือเป็นสถานที่เดียวกับที่เมื่อวานดิฉันได้พูดถึงว่ามีทางผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเนี่ยเขาไปไถ่ของคืนให้กับชาวบ้าน
อืม อืม อืม
อ่าใช่ไหมที่เอาไปใช้ซึ่งคุณตาเนี่ยก็ไปโรงรับจำนำเพื่อที่จะเอาเงินซึ่งเป็นธนบัตรเก่าอายุกว่าห้าสิบปีเนี่ยไปแลกเพื่อที่จะนำเงินนั้นไปรักษาตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
บรรยากาศที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเลยอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นค่ะก็ยังคงมีชาวบ้านนะคะนำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมาจำนำแล้วก็นำเงินค่ะมาใช้จ่ายในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ รวมถึงคุณตาท่านหนึ่งด้วยค่ะอายุเจ็ดสิบปีคุณตาเนี่ยก็เดินทางมาจากบ้านเพื่อที่จะนำเงินเก่าอายุกว่าห้าสิบปีซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายเพื่อไปหาหมอที่คลินิกรักษาตัวนะคะจากอาการไม่สบายปวดเนื้อปวดตัว พอเราไปสอบถามผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเลยค่ะนางบุษราชัยจันทร์เนี่ยเขาก็เล่าเล่าว่าคุณตาเนี่ยก็ทราบข่าวจากทีวีกรณีที่มีผู้ใจบุญมาไถ่ของให้ชาวบ้านซึ่งก็คือท่านผู้ว่านั่นเองเมื่อวานนี้ที่เราเล่า
ค่ะ
โดยคุณตาเข้าใจว่าที่นี่เนี่ยรับแลกเงินด้วย
อืม
อ่าคุณตาก็เลยนำเงินมาทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามแล้วก็ทราบว่าเงินที่คุณตานำมาที่บอกเป็นก้อนสุดท้ายของคุณตาเนี่ยเป็นเงินหนึ่งร้อยและก็สิบบาท
นี่ไง
รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท
อุ้ยปิวรีบจับก่อนค่ะหายากนะคะ
นี่ ค่ะแล้วเป็นธนบัตรอายุกว่าห้าสิบปีค่ะพี่แววแบบนี้เลย
ค่ะ โอ้ยแบงค์ร้อยนี้นะคะ
ใช่คุณ
ใบใหญ่ๆแล้วดูสิเก็บมานานมากเลยเนาะอาจจะมีรอยสกอตเทปแปะบ้างแต่ว่าคุณตาก็รักษาไว้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ใช่คุณตาบอกว่าเป็นก้อนสุดท้ายที่คุณตามีเลยคุณตาเอามาที่โรงรับจำนำนะคะเพื่อที่จะมาแลกหวังว่าจะนำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายหาหมอที่คลินิก
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ค่ะเมื่อทราบถึงที่มาที่ไปเนี่ยก็ดำเนินการเก็บเงินของคุณตาท่านนี้เอาไว้นะคะพร้อมกับนำเงินที่เป็นโครงการของท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมเนี่ยในเรื่องของการไถ่ถอนสิ่งของที่มาจำนำนั่นนะคะโดยจะให้เงินคุณตาไปสองร้อยบาทอ่ะคุณตานำเงินมาเงินเก่ามาใช่ไหมคะก็จะให้ไปสองร้อยบาท
อ่า เพิ่มมูลค่าให้นะคะจากร้อยสิบเป็นสองร้อย
ใช่เพิ่ม ใช่แล้วเพราะก็ดูมีค่าเนี่ยห้าสิบปีนะธนบัตรเก่าแก่และทางโรงรับจำนำเนี่ยก็จะให้คุณตาไปเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
แต่คุณตาบอกคุณตาไม่รับค่ะคุณตาบอกว่าต้องการไปหาหมอเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นโอ้โห นะ
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะสำหรับคุณตาเนี่ยเนาะให้ไปคือจะให้ไปทั้งหมดสามร้อยคุณตาบอกว่าเอามาสองร้อยพอ
ใช่ ค่ะ ไม่ ใช่ พอเพียงนะ
เนาะ อืม
แล้วก็คุณบุษราเนี่ยก็บอกอีกว่าอยากจะฝากติดตามคุณตาคนนี้ด้วยเพื่อที่จะคืนเงินเก่าที่คุณตาเอามาในหนึ่งร้อยสิบ
ค่ะ
บาทนั้นกลับไปหาคุณตาค่ะ เพราะว่าเป็นทรัพย์ของคุณตาที่สู้อุตส่าห์เก็บมาได้นะคะ หากใครทราบหรือว่ารู้จักคุณตาว่าคนนี้เป็นใครนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ติดต่อโรงรับจำนำเทศบาลเมืองเลยได้เลย หรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ
นะคะก็
อืม
ยังไงซะมีภาพคุณตาเมื่อตอนต้นเลยนะคะที่เห็นอยู่
ใช่เป็นภาพนิ่ง
แวบหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะได้พบเจอคุณตาท่านนี้เร็วๆนี้แหละ
อืม ใช่ก็
เพราะว่าความช่วยเหลือนั้นเชื่อว่าคนเมืองเลยก็อยากจะให้ทุกคนหายเดือดร้อนและยิ่งเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้นะคะคนเจ้าหน้าที่ที่นั่นก็ยังบอกอ่ะคุณตาเอาไปอีก
ค่ะ อืม ใช่แล้ว อ่า ควักจะเพิ่มให้แต่ตาบอกไม่เอานะ
ไม่เอาพอแล้วแค่นี้ละหาหมอสองร้อยบาทก็พอนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณคุณตานั้นสุขภาพแข็งแรงนะคะหายป่วยเร็วๆด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งนะที่จะทำให้สถานการณ์นั้นการแพร่ระบาดนั้นรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นก็คือเรื่องของไวรัสไอ้ของวัคซีน
วัคโอ้โห คนถามหาว่าเมื่อไหร่ว่าจะมีวัคซีน
ใช่ไหม ถ้าวัคซีนออกมาสบายใจกว่านะโอ้
ใช่ปลอดรู้สึกปลอดภัยเลยจะออกไปไหนยังไงนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนกับโรคระบาดก่อนหน้านี้นะพอมีวัคซีนก็จบไปนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งนี่แหละค่ะทั่วโลกรอคอยแล้วก็มีการทำการศึกษาวิจัยล่าสุดของไทยเรานะคะสามารถพัฒนาวัคซีนได้เองแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลองในสัตว์ทดลองมีความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆด้วยขณะที่จีนแล้วก็สหรัฐนั้นอยู่ระหว่างทดลองในคนอยู่กับคนที่ติดเชื้อ
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะไปติดตามได้จากคุณก้อยจันปียาค่ะ
โควิด สิบเก้า คือโรคระบาดร้ายแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ และขณะนี้มีหลากหลายบริษัท หลากหลายสถาบัน ได้มีการวิจัยทดลองเพื่อหาวัคซีนในการป้องกันการหยุดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะนี้มีวัคซีนตัวเลือกของประเทศต่างๆ ที่องค์การอนามัยโลกขึ้นบัญชีไว้ประมาณ เจ็ดสิบ บริษัทที่กำลังพัฒนาวัคซีน และอยู่ระหว่างการทดสอบในมนุษย์ระยะที่ หนึ่ง และ สอง สำหรับการพัฒนาวัคซีนของประเทศไทยเราเองก็มีความก้าวหน้าเช่นกัน โดยบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัดที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีผู้ร่วมทุนเอกชนไทยฝรั่งเศสที่มีประสบการณ์ด้านวัคซีนมาอย่างยาวนานได้มีการนำเชื้อชนิด ดี เอ็น เอ ที่ซื้อมาจากต่างประเทศ ตั้งแต่เมื่อต้นเดือนมกราคมมาพัฒนาเป็นวัคซีนตัวเลือก ซึ่งได้เริ่มฉีดในหนูทดลองเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการพัฒนาวัคซีน และจะใช้เวลาทั้งหมด ห้า สัปดาห์เพื่อรู้ผลเบื้องต้น ซึ่งจะครบระยะเวลาช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ และจะประเมินผลได้ในปลายเดือนพฤษภาคม หากได้ผลออกมาดี จะนำมาพัฒนาต่อยอดตามกระบวนการ จนถึงการนำไปทดลองในมนุษย์เฟสที่ หนึ่ง และ สอง ควบคู่กันไป ซึ่งนับว่ามีความก้าวหน้าไม่น้อยไปกว่าประเทศจีน สหรัฐอเมริกา และอังกฤษ และจะมีการพัฒนาต่อไปในการทดลองเฟสที่ สาม จนสามารถขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงสาธารณสุข และรายงานความคืบหน้าให้กับองค์การอนามัยโลกทุกระยะที่มีความก้าวหน้าของการดำเนินการ โดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด ด้านประเทศจีนได้ทำการทดลองทางคลินิกวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิดเชื้อตาย มีความคืบหน้าเข้าสู่การทดลองกับอาสาสมัครขั้นที่สอง และหลังจากผลการทดลองขั้นแรกจนถึงขณะนี้ อาสาสมัคร เก้าสิบสาม คนยังแสดงผลปลอดภัย ขณะที่สถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ทำงานร่วมกับบริษัทโมเดอร์นา ซึ่งเป็นบริษัทในธุรกิจไบโอเทค เพื่อพัฒนาวัคซีนต้านโรคโควิด สิบเก้า โดยการทดลองมีขึ้นในรัฐวอชิงตัน ในระยะแรกนี้ได้มีการทดลองกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เป็นเพศชาย และผู้ติดเชื้อที่เป็นเพศหญิง ในช่วงอายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี และไม่ได้ตั้งครรภ์ จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบห้า ราย และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนของประเทศไทย จีน สหรัฐอเมริกา ที่ตอนนี้ทั่วโลกต่างลุ้นและรอคอยให้สามารถผลิตวัคซีนออกมาได้อย่างสำเร็จ และสามารถหยุดเชื้อโควิด สิบเก้า
อืม
ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะในการผลิต
ค่ะ ใช่
คิดค้นวัคซีนที่จะมาปราบเจ้าโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
อืมดูมีความหวังเลยนะ
ระหว่างที่รอนะคะอย่าลืมว่าเราต้องรักษาความปลอดภัยออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องเพิ่มทั้งหน้ากากเจลแอลกอฮอล์เฟสชิลด์เอยแล้วก็ที่สำคัญก็เรื่องของการทิ้งระยะห่างทางสังคมนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ ยังต้องจำเป็นอยู่
ป้องกัน ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมทักทายเข้ามานะคะแล้วก็เห็นมีคุณทองดีกับคุณอดุลพูดคุยกันด้วยก็ทำให้เราได้รู้ว่าที่สวิตนั้นก็มีการอัปเดตด้วยนะคะคุณทองดีก็พูดคุยเมื่อกี้ดิฉันเห็นนะคะบอกว่าที่สวิตก็ยังไม่สรุปผล
ค่ะ ค่ะ อืม
นะวันนี้แต่ก็มี สองหมื่น กว่านะคะสำหรับคนที่ติดเชื้อก็เยอะมากเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบกับไทยเราเนาะซึ่งประเทศไทย
ค่ะ ใช่
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าตัวเลขลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วก็ญี่ปุ่นเองเขาก็มองเราว่าเป็นประเทศที่ต้องเอาเยี่ยงอย่างนะในเรื่องของการ
อืม ใช่แล้ว
ป้องกันกักกันนะคะในการหยุดยับยั้งการแพร่เชื้อเนาะ
ค่ะ ใช่ ชื่นชมคนไทยทุกคน โอ้โห ใส่หน้ากากปฏิบัติตัวดีมากๆ
อืม อืมค่ะ
จริงๆ ค่ะ
คุณผู้ชมก็ถ้าใครติดตามเราไม่ทันตั้งแต่ต้นละคะ
ใช่ ดูสดไม่ทันดูย้อนหลังได้ค่ะ หลากหลายช่องทางก็จะมี YouTube Matichontv ข่าวสดทีวี แล้วก็ Facebook ข่าวสดค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราสองคนและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ